คำละโตเลยค่ะพี่น้อง อืม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ กลับมาพ้อกับเอกแล้วจ้าในช่องเปียจ๋าพาแซ่บ กลับมาพ้อกันมื้อนี้เมนูแซ่บๆพี่น้องจ๋าตำหมึกกระดองซั่วขนมจีนใส่เม็ดสะตอจ้าแซ่บๆนำกันอีกคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนที่เพิ่นสิร้องเพลงพี่น้อง ว่างหั้นเพิ่นร้องคาราโอเกะ สงสัยตอนนี้ยังตกลงกันบ่ทันได้ได้ว่าสิเอาเพลงหยัง เซ็งๆพี่น้องแก้เซ็งจักหน่อยก่อนเด้อ จักสิว่าแนวใด อืม เผ็ดเผ็ดจั๊วะๆอีกคือเก่าจ้ะหมึกกระดองโตใหญ่ใหญ่ ก็บ่ใหญ่ปานใดกำลังแบบคำละโตเนาะพี่น้อง จวดค่ะพี่น้อง อืม อืม แซ่บ คำละโตเลยค่ะพี่น้อง อืม เพิ่นกำลังตกลงกัน ว่าสิร้องเพลงหยัง อืม เลือดไหลยาวๆบาด อืม มื้อนี้ แสงก็สิ บ่ชัดปานใดเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่า เปียบ่กล้าเปิดหน้าต่าง คาราโอเกะเพิ่นมันสิเข้าไมค์เปีย อืม ถ้าสิบ่ตำเปียก็ตำเครื่องตำหยังไว้เรียบร้อยแล้วเดะค่ะ บัดนี้ เพิ่นก็พากันเปิดเพลง ก็เลยจำเป็นได้นั่ง นั่งจอบ จังหวะที่เลา <laughs> เปลี่ยนเพลง อืม นัว สะตอก็มันมัน อืม แซ่บ มาเด้อค่ะพี่น้อง ข้าวเที่ยง อืม ต้นก็กำลังกินเนาะ ตัวละคำ อืม คุ้มค่าการรอคอยอยู่ สม สมนั่งท่าผู้ใหญ่บ้านปิดคาราโอเกะอยู่ ตะมุตะมิ อืม มาแล้วพี่น้อง สงสัยเราตกลงกันได้แล้วว่าสิเอาเพลงหยัง กำลังสิจ้าวขึ้นอีกแล้ว เปียก็สิจ้าวก่อน อืม อืม ขอกำลังใจคือเก่าเด้อจ้าพี่น้องจ๋า สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ